กรรมมันนั้นไม่ได้ขึ้นกับใครใครสร้างผิดเป็นผิดใครสร้างถูกเป็นถูกด้วยกันเพราะฉะนั้นผลของกรรมจึงไม่นิยมใครเผาได้ทั้งนั้นเผาได้ทั้งนั้นเพราะอำนาจแห่งกรรมของตัวเองที่สร้างมานั่นแหละนี่เป็นสำคัญมากขออย่าได้พากันประมาทนะเนี่ยเรื่องกองทุกข์จึงเห็นพิษของมันเต็มหัวใจเรานี่นะไม่ได้มีอยู่ที่ไหนดินฟ้าอากาศไม่มีกองทุกข์หรือความสุขก็ไม่มีมันมีอยู่ที่หัวใจที่ผิดที่ถูกความผิดทำหัวใจให้เดือดร้อนความถูกทำจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขนี่เมื่อเราดำเนินตามธรรมของพระพุทธเจ้าที่ว่าให้เชื่อถือได้เลยธรรมพระพุทธเจ้านี้เรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไม่ชอบแล้วเอาให้พากันดำเนินเชื่อถือได้เลยเมื่อทำตามนี้แล้วกิเลสประเภทไหนความชั่วประเภทไหนมันก็แก้ออกได้ออกได้ตามธรรมที่สอนไว้แล้วนั่นแหละจนกระทั่งฟาดขาดสะบั้นไว้หมดไม่มีในจิตใจเลยก็ ปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าเห็นผลประจักษ์อย่างนี้แล้วธรรมพระพุทธเจ้าไม่จริงได้ยังไงไม่เรียกสวากขาตธรรมไม่ไงโลกอันนี้ใคร รู้ใครเห็นว่ากิเลสเป็นภัย ในหัวใจของสัตว์โลกแต่พระพุทธเจ้าทรงรู้เห็นว่ากิเลสเป็นภัยเป็นมหาภัยต่อสัตว์โลก
ขออย่าได้พากันประมาท ความถูกหรือผิด มันอยู่ที่หัวใจล้วนๆ ความผิด ทำหัวใจให้เดือดร้อน ความถูกทำจิตใจให้มีความสุข โอวาทธรรมของหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน